ว่าง วันว่างของบ่าวเลาะฮ้านส่องพระนะครับ วันว่างช่วงบ่มีงานนะครับ ช่วงพัก 3 เดือนก็นะครับ งานอดิเรกก็คือนะครับ ศึกษาพระเครื่องนะครับผม ศึกษาพระเครื่องเมืองอีสานเฮานี่ล่ะนะครับ บางคนก็มาบูชาพระนำบ่าวเลาะฮ้านนะครับ พี่น้องครับ บูชาพระก็มี บางคนก็มาขอศึกษาเรียนรู้นะครับผม กับบ่าวเลาะฮ้านก็มีนะครับ เพราะว่าบ่าวเลาะฮ้านก็บ่แม่นเป็นระดับอาจารย์เด้พี่น้อง ก็ศึกษาเกี่ยวกับพระเครื่องมานี่ 30 กว่าปีนะครับ 30 กว่าปีได้แล้วครับพี่น้องครับ นะครับ ด้านหลังนี่ก็เพิ่นก็มาศึกษาวิธีการนอนนะครับ นอนเว็น อันนี้คือหัวหน้าใหญ่ เพิ่นว่าสิมาให้ เพิ่นสิมาท่องกลอนลำว่าซั่น เพิ่นว่าสิมาท่องกลอนลำ เอาไปเอามา กลอนลำก็เลยมาท่องเพิ่น เพิ่นเลยหลับ
ขายจั่งซี้มันดีติ
ฮะ
ขายจั่งซี้มันดีบ่
ไลฟ์สดนี่ ไลฟ์สดยูทูบ ลูกชายเพิ่นก็นอนพุ้นน่ะ นอน นอน นอนนำกันทั้งคนทั้งหมา นอนนำกัน โอ้ย ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปตัวนี้ นอน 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 เพิ่นว่าเพิ่นสิมาท่องกลอนลำ เพิ่นเลยนอน บ่ทัน
กลอนลำอยู่นี่แหละ
นอนเฝ้ากลอนลำ บ่ทันได้
สระผมให้ยาย มื้อวานว่าสิสระให้ลาว ฝนตก มื้อนี้ก็ตก
บ่ทันได้จักกลอนอยู่ว่าซั่น พี่น้องแมวเอ้ย
ฝนตก มื้อวานว่าสิสระผมให้ยาย
ว่าจ่าอยู่เพราะนั้นติ
มื้อวานมันฝนตกแล้วหนาว มื้อนี้ไคแน่ดอก เดี๋ยวสิสระ
ส่องพระไปแล้วพี่น้อง หาแนวเฮ็ดไป เพราะว่ามาถ่างานก็ออกพรรษากับเดือนพุ้นแล้ว เดือนตุลาเนาะ จั่งสิออกพรรษา ประมาณวันที่ 20 กว่าเนาะ ปกติก็ 20 กว่านะครับ บ่าวเลาะฮ้านก็ว่าสิซ้อมลำซ้อมแคนกับหมอลำเครือวัลย์ก็บ่ทันว่างอยู่พี่น้องครับ บ่ทันว่าง แต่ผัดเฮ็ดนี่ล่ะ แต่ผัดเฮ็ด อิหยังก็เปิดเป็นครีเอเตอร์ของบ้านหลังสีฟ้า บ่ค่อยมีเวลานะครับ บ่ค่อยมีเวลาไลฟ์สดทางยูทูบ บ่ค่อยมีเวลาไลฟ์สดทางบ้านหลังสีแดงเฮา เพราะว่าก็ไปใส่ใจกับบ้านหลังสีฟ้าหลายโพดพี่น้องแมว บัดนี้ก็สิมาใส่ใจทางบ้านหลังสีแดงหลายกว่าหลังสีฟ้านะครับ เพราะว่าเป็นบ้านเก่าบ้านหลักนะครับ อันยูทูบเป็นบ้านเก่าบ้านหลักของบ่าวเลาะฮ้านนะครับ พี่น้องครับ คันโดนๆ เทื่อจั่งเห็นไลฟ์สดเด้อพี่น้อง เพราะว่าก็คือว่าล่ะ เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวนะครับ ทั้งเปิดช่องของพระเครื่องนะครับผม เกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลอยู่อีกช่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปติดตามได้นะครับ ผู้ใดที่อยากเรียนรู้เกี่ยวกับวัตถุมงคล แล้วก็มีเครื่องรางของขลังก็มีนะครับ เครื่องรางของขลังก็มีนะครับ เข้าไปช่องของศรัทธาแชนแนล สิมีโปรไฟล์ โปรไฟล์เป็นสีเหลืองๆ ดอก สีเป็นรูปพระพุทธรูปไม้นะครับ เป็นสีทอง ออกสีทองนะครับ สีทอง นั่นคือโลโก้ของศรัทธาแชนแนล 1977 นะครับ นะครับพี่น้อง บรรยากาศก็ดีครับ อยู่บ้านสวน ดีจนว่าอยากนอนล่ะ กินกาแฟหมดแก้วหนึ่งแล้ว หมอลำเครือวัลย์ก็ ลาวบ่ได้นอน ลาวนอนบ่อิ่ม ลาวตื่นแต่เช้า ลูกชายลาวก็นอนอยู่นำกันกับลาวนะ ลูกชายสี่เฒ่าลาวพู้นน่ะ นอนเล่นอยู่บ้านสวน อันนี้บรรยากาศบ้านสวนนะครับ หมากับคนนอนกัน โอ้ งึดหลาย แกว่งหูวาบๆ อยู่ <laughs> โอ้ย พู้น ฟ้าฮ้องมาอีกแล้วพี่น้องแมวเอ้ย ตกซุมื้อ หน้าบ้านจื้น จื้นคักอีหลีเด้หน้าบ้าน คันนี้ไคแหน่ตัวมันยุบลง มันตกมานี่สิพออาทิตย์แล้วแหม ตกซุมื้อซุมื้อ อยู่ว่าสิไปข้างนอกก็บ่ได้ ไปข้างนอกก็บ่ค่อยได้ไปดอกพี่น้องแมวเอ้ย เพราะว่ามันบ่แม่นหน้างานนะครับ มันบ่แม่นหน้างานลำ ออกพรรษาพู้นล่ะ ออกพรรษา ปีนี้ทีมงานหมอลำเครือวัลย์ยังห่างอยู่เด้พี่น้องแมว งานลำยังห่างอยู่ครับ ผู้ใดบ่ทันได้หมอร้องหมอลำก็เปิดรับสมัครเจ้าภาพเด้อนะครับ บ่ว่าสิเป็นงานน้อยงานใหญ่ ขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านเก่า เอาเสาลงหลุม ย้ายเล้า ย้ายโอ่ง เอิ้นหมู่ข้อยโลดนะครับ เอิ้นทักหาเลยครับ ทีมงานหมอลำเครือวัลย์จันทร์กระจ่างนะครับ ไปได้ก็ไป ไปบ่ได้ก็ไปนะครับ พี่น้องครับ ไปได้ก็ไป ไปบ่ได้ก็ไป พี่น้องแมว อยู่นี่หมอแคนสวน บางคนก็ถาม เอ้า หมอแคนสวนคือบ่เห็นมาจ๋าจีจอยหน้าจอคือกับบ่าวเลาะฮ้าน หมอแคนสวนลาวอยู่นาครับ อยู่นี่บ่ได้ไปหาลาวสิพอปีได้พี่น้องแมว หลายเดือนแล้วครับ บ่ได้ไปหากัน เพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมา เดี๋ยวก็บวชนะครับ เดี๋ยวก็สึกอยู่พอปานนั้น สงสัยอยากสิบวชอีกคือได้บ่นี่ หว่างหั้นก็ ไอ้ล่ะ หว่างปีกายว่าเพิ่นไปบวชอยู่ภูเขาควาย ภูเขาควายพุ้นครับ บวชอยู่ภูเขาควายพุ้น ประเทศลาวว่าพุ้นน่ะ อันนี้ก็อยู่นาละ เพิ่นสึกมาแล้วครับ สึกมาแล้วอยู่นา แต่ว่างานเป่าแคนเพิ่นบ่ค่อยมีนะครับ เพิ่นได้ออก ข่าวล่าสุดว่าเพิ่นออกจากวงเก่าเพิ่นล่ะ แต่ว่าก็เที่ยวไปเที่ยวมา เที่ยวไปเที่ยวมาหากันคือเก่าล่ะ มันหนีบ่พ้นกันล่ะครับ แม่นสิออกบ่เข้าก็ได้ เข้าบ่ออกก็ได้ วงการศิลปินหนีบ่พ้นกัน พี่น้องแมว เที่ยวไปเที่ยวมา นี่พอปานนั้นล่ะ แต่ว่าบ่าวเลาะฮ้านก็บ่ได้ไปหาลาวหลายเดือนแล้ว ว่าสิไปหาลาวอยู่ จารย์สวนแอลซิ่งก็ได้นะครับ ช่วงนี้เข้าพรรษาก็นี่อยู่ไผอยู่มันนะครับ อยู่ไผอยู่มัน นี่แหละก็เป็นเงียบๆ นะครับ งานก็เงียบๆ งานซุมื้อนี้มันเงียบ มันมีเหตุผลหลายหลายอย่างนะครับ มันมีเหตุผลหลายอย่าง มันมีหลายปัจจัยที่เงียบ หมอลำซุมยุคเก่าๆ ยุคก่อนๆ หรือว่ายุครุ่นครูบาอาจารย์ ยุครุ่นพี่นี่ ยุค 90 ว่าง่ายโลด หมอลำยุค 90 นี่ส่วนมากสิ คันบ่เก่งอีหลีนี่ คันบ่ดังอีหลีนี่ แล้วก็บ่มีกระแสนิยมดีนี่สิเงียบเด้ครับ สิเงียบ แล้วก็บ่มีคนเชียร์นะครับ หมอลำมันดังได้ญ้อนคนเชียร์ ยิ่งยุคนี้เป็นยุคโซเชียล ยุคโซเชียล ยุคสื่อสารกันทางอากาศ เห่าหยังเนาะลูกชาย เห็นหยังก็เห่าอย่างเดียวเด้หมอนี่ เห็นหยังก็เห่าอย่างเดียว โอ้ย มื้อเช้าก็เห่าเขาเจ้า เฮ็ดหยังบ่ได้เห่าอย่างเดียว ยุงบินกายก็เห่าแหม หมาตัวนี้ บ่ธรรมดาเด้ ลูกชายข้อย นะครับ เป็นยุคโซเชียลพี่น้องแมว ยุคโซเชียล ผู้ใดลงดู๋ ผู้ใดลงดู๋แล้วก็มีผลงานทางด้านการแสดง หน้าจอมือถือเฮานี่ล่ะ บ่ต้องจำเป็นต้องเบิ่งในทีวี ในโทรทัศน์ทีวีนี่เขาบ่เปิดดอกครับ เขาบ่เปิด เขาบ่เอาเฮาไปออกรายการทีวีมักง่ายดอก ถ้าบ่ดังคักอีหลีนะครับ ถ้าบ่ดังแล้วก็บ่มีกระแสทางโซเชียลทางหมู่บ้านเฮานี่นำ เว้าง่ายว่าภาคอีสานเฮานี่ล่ะ เป็นนักแสดงที่หลายที่สุดเลย สำหรับบ่าวเลาะฮ้านว่านี่มีนักแสดงหลายที่สุดคือภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานเฮานี่มีนักแสดงหลายที่สุด บ่ว่าสิเป็นดารา บ่ว่าสิศิลปิน หมอร้องหมอลำ หลายครับ นักร้องหมู่นี้ก็หลาย หมอลำก็หลาย ดาราก็หลายนะครับ ภาคอีสานเฮานี่นะครับ ถ้าบ่ดังอีหลีนี่เฮาบ่ได้ออกสื่อดอก บ่ได้ออกข่าว บ่ได้ออกช่องนั้นช่องนี้ดอก สำหรับทีวีหรือโทรทัศน์นะครับผม แต่ว่าซุมื้อนี้บ่จำเป็นต้องออกโทรทัศน์ครับ อันเบิ่งอยู่นี่ก็ส่ำโทรทัศน์เด้พี่น้อง สมาร์ทโฟนเฮานี่ มือถือเฮานี่ส่ำโทรทัศน์นะครับ มีของไผของมัน แล้วก็สะดวกกว่าโทรทัศน์อีกต่างหาก บ่ได้เสียบแจ็คเสียบหยังยากนะครับ นอกจากสิใช้ไมค์คือบ่าวเลาะฮ้านนี่ ใช้สมอลทอล์กคือบ่าวเลาะฮ้านได้เสียบอยู่จั่งซี้ บ่จำเป็นต้องได้ไปออกช่อง บ่ได้ให้ผู้อื่นมารับเชิญช่องเจ้าของ เฮาเปิดช่องของเฮาเอง เว้าเองนะครับ บาดนี้มันก็เลยเฮ็ดให้ เว้าง่ายว่ามันเป็นยุคใหม่ ผู้ใดมีผลงานทางการแสดงก็สิ คนก็สิเข้าตา ก็สิเบิ่งดูหลายก็ติดตา ถ้ามีผลงานในด้านการแสดง ก็สิมีชื่อเสียงไปนะครับ บ่จำเป็นต้องออกช่องนั่นช่องนี้ดอกนะครับ มันก็เลยเป็นยุคใหม่แล้วใช่ไหม คือกันกับหมอลำล่ะ หมอลำบางคนก็ เอ้า เป็นหยังคืองานน้อย เป็นหยังคืองานหลาย มันบ่เท่ากันแล้วงานเนาะ มันสิเท่ากันได้ มันแล้วแต่ความสามารถของแต่ละคน แล้วแต่ความสามารถของหมอลำ ของผู้แสดง บ่สิแม่นแต่หมอลำอย่างเดียวบ่ได้เด้ ความสามารถองค์ประกอบทุกอย่างครับ หมอลำเนี่ย เราแท้ทั้งเวทีนี่ต้องมีความสามารถ ต้ององค์ประกอบต้องทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ บ่ว่าสิเป็นหมอลำ บ่ว่าสิเป็นนักดนตรี บ่ว่าสิเป็นหางเครื่อง เวที เครื่องเสียงนำหมู่นี่แหละ องค์ประกอบทุกสิ่งทุกอย่าง หลายอย่างหลายแนวนะครับ สิเอามาเอาแต่หมอลำอย่างเดียวก็บ่ได้ เอาล่ะพี่น้อง แล้วก็คนเชียร์นะครับ คนเชียร์นี่สำคัญเด้พี่น้องแมว คนเชียร์นี่สำคัญครับ หมอลำดังได้ย้อนคนเชียร์เด้ คันเจ้าบ่เชียร์ก็ มันสิดังก็ดังอยู่ครับ แต่ว่าดังอยู่ใน เขาเอิ้น ดังอยู่ในแบบบ่มีคนเชียร์นี่ก็ดังยากอยู่ บ่าวเลาะฮ้านเห็นหมอลำหลายคนอยู่เด้ที่มีความสามารถในยุคก่อน แต่ว่าบ่มีคนเชียร์ การละเล่นความสามารถต่างๆ นี่ได้หมดเลยครับ การละเล่น การเล่นทางหน้าเวทีนี่ได้ การแสดงทางหน้าเวทีได้ แต่ว่าบ่มีคนเชียร์ คันไปได้บ่โดนก็เปลี่ยนอาชีพใหม่ หลังจากนั้นมาก็เปลี่ยนอาชีพใหม่ไปอยู่เมืองนอกเมืองนาก็หลายคน ล้มเสียหายตุ้ยเสียจากก็หลายคนคือกัน พี่น้องแมว เอ้า อย่ามากวนหน้าด่างกับลูกพี่ เนี่ย อย่าออกกล้องนี่เนี่ย ลูกชายหมาก็ได้ ไปอาบน้ำไปเหม็นกุย
สระผมนำยายเฒ่ามาลูก
พุ้นไปสระผมนำยาย ไปสระผมนำยายเฒ่าไปเร็วๆ
อันตื่นก็ตื่นเล่นนำสิล่ะ เห็นบ่น่ะ
สวัสดีเด้อ สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมเนี่ย หน้าฮ้านน่ะ เบิ่งสวัสดีท่านผู้ชมดูนี่ มีผู้เข้ามาชมไป โดนเที่ยงจั่งได้ทำการไลฟ์ดอก บ่าวเลาะฮ้านก็ได้ จักหน่อยไลฟ์สดทั้งช่องบ่าวเลาะฮ้านแล้วก็สิได้ไลฟ์สดทั้งนี้ครับ ทั้งช่องอีกช่องหนึ่ง บ่าวเลาะฮ้านก็เฮ็ดไว้สองช่องนะครับ ช่องพระนำ ช่องพระเครื่อง ช่องวัตถุมงคล ให้ เพื่อมีสายมูนะครับ เพื่อมีสายมูเพิ่นเข้ามาชมนะครับ เข้าไปเบิ่งเด้อ โปรไฟล์สีเหลืองๆ สีทองนั่นล่ะ ศรัทธาแชนแนล 1977 นะครับ บางคนก็มาบูชาพระนำ นี่แหละครับ ช่วงเข้าพรรษานี่แหละ ช่วงเข้าพรรษาเฮาก็งานลำมันบ่มีเพื่อใดมีดอกครับ เข้าพรรษาน้อยคนสิมีนะ นอกจากสิเป็นงานรับเชิญนะครับ ส่วนมากก็เกี่ยวกับบุญประเพณีต่างๆ เพิ่นก็เฮ็ดออกพรรษาเนาะ เพิ่นสิมาจัดในช่วงเข้าพรรษาก็บ่มีดอก คิดว่าบ่มีพี่น้อง เป็นบ้านใหม่สิมาจัดใส่เข้าพรรษาก็เป็นไปได้ยากนะครับ แต่ว่าบางบ้านเขาเจ้าก็บ่ถือก็มีเด้ เขาเจ้าก็จัดได้คือกัน เขาเจ้าบ่ถือก็มี แต่ว่าบ้านส่วนน้อยแหละครับ ที่จัดงานใส่เข้าพรรษา แต่ว่าส่วนมากก็สิพุ้นล่ะ หลังจากออกพรรษาไป งานก็สิมีเข้ามาทุกคนแหละครับ ก็ดีใจนำผู้มีงานหลายๆ จั่งหมอลำที่เพิ่นมีชื่อเสียงนะครับ มีกองเชียร์หลายจั่งซี้ ก็เห็นหลายคนอยู่ครับ ผ่านหน้าจอขึ้นหน้าฟีดเห็นหลายอยู่ บ่ว่าสิเป็นบ้านหลังสีฟ้าหรือบ้านหลังสีแดงนะครับ ก็เห็นหลายคนอยู่ ก็แสดงความดีใจนำนะครับ ผู้ที่เพิ่นมีชื่อเสียงนะครับ บ่าวเลาะฮ้านกับหมอลำหัวหน้าใหญ่เพิ่นก็สิอยู่พอส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บ่ทันมีชื่อเสียงนำเพิ่นดอก
โอ้ย ไปสิวางมือลงไปบ่
หัวหน้าใหญ่หมอลำเครือวัลย์เลาว่าโอ๊ยข้อยใกล้สิย่าง
แม่พูด
ข้อยใกล้สิวางมือแล้วข้อย
ถ้าแกองค์พระองค์มันพระหลวงพ่อโตน่ะ
เลาว่าเลาใกล้สิวางมือแล้วว่าซั่น
เพิ่นมาบอกว่าเราพอแล้วแล้วท่านละพอหรือยังเสียงดัง
ส่วนเว้าเรื่องธรรมะธัมโมพู้นเด้เลาว่าให้เลาได้เงินจัก ไอ้นั่นอันประมาณ10 ล้านก่อนเลาจั่งสิวางมือเลาว่า ได้เงิน10 ล้านเข้ามาเลาวางมืออีหลีเลยว่าซั่นอย่างน้อยๆรองท้องฝากบัญชีเนาะ เอาครับก็เว้า โม้หัวม่วนกันไปนานๆทีได้ไลฟ์สด ได้ไลฟ์สดมื้อนี้เอ้าเมื่อกี้ฝนตกบัดนี้แดดออกแล้ว
แดดแห้งเลย
แดดออกแล้วพี่น้องแมวเอ้ยเบิ่งหน้าบ้านดูนี่
เอาแล่นไล่แมงวันเหรอ
บ้านสวน บ้านสวนหัวหน้าใหญ่เพิ่น
ไล่แมงวันเหรอเว้ย
สระผมให้ยาย ผู้ใดบ่เคยมาบ้านสวนหมอลำเครือวัลย์ก็ มาเยี่ยมมายามกันได้เด้อ นะครับ
ว่าสิเฮ็ดอั่นฮ้านหมอลำเว้ยฝนก็บ่หยุดเที่ยเว้ย
อยู่ อำเภอน้ำพองเรานี่ล่ะอยู่อำเภอน้ำพอง
ว่าสิเฮ็ดอั่น ว่าสิเอา
อำเภอน้ำพองขอนแก่นเรานี่ล่ะ
ข้าว เอาข้าวมาเฮ็ดฮ้านหมอลำเว้ย
อยู่ติ
แบบย้อนยุคลำ
ดพระธาตุขามแก่นเลยพี่น้อง
ฝนก็บ่เซาจักเทื่อ
ติดพระธาตุขามแก่นห่างจากพระธาตุขามแก่น
ไปลำให้ยายฟังให้ยายเด็กยายพลิกโพน
กิโลกว่าเด้ ห่างจากพระธาตุขามแก่นประมาณกิโลกว่านะครับกิโล2กิโลประมาณนี้ล่ะ อยากมาเยี่ยมยาม อันที่ว่าเอ้าบ้าน หมอลำเครือวัลย์อยู่ไสน้อบ้านสวนเลาเนี่ยได้ยินแต่ว่าบ้านสวนบ้านสวนบ้านเพิ่นอยู่นอกทุ่งพี้แหล้วอยู่ซอยปั๊มน้ำมันนี่ล่ะอยู่นอกทุ่ง อยากมาเยี่ยมยามถามข่าวกันก็ มานะครับมาได้ แต่ว่าบ่ มีงัวให้กินเด้อล่ะ เพราะเพิ่นบ่กินสัตว์ใหญ่นะครับเพิ่นบ่กินสัตว์สี่เท้าเพิ่นบ่แตะเลย หมูนี่กินอยู่หมู <laughs> สี่เท้านี่ แต่ว่าพวกสัตว์ใหญ่สัตว์ที่มีบุญคุณ นะครับสัตว์ที่มี บุญคุณต่อมนุษย์นี่คือสิบ่กิน นะครับช้างม้างัวควายหมู่นี้ล่ะเป็นมังสัง10อย่าง ผู้ใดถือกลอนลำของ ครูบาอาจารย์นะครับบ่ว่าสิเป็นครูบาอาจารย์ใดก็ตามล่ะ ส่วนมากมังสังนี่สิห้ามนะครับเป็นข้อห้ามเลยล่ะมังสัง นะครับของแม่ราตรีศรีวิไลบ่ว่าสิเป็นของครูบาอาจารย์ผู้ใดก็ตามนะครับท่านใดก็ตามเพิ่นก็ต้องมีข้อห้ามอยู่แล้ว เรื่องเกี่ยวกับการกิน โดยเฉพาะเนื้อมังสังนี่ล่ะมันเป็นข้อห้าม
เป็นสีขาว
พี่น้องครับ
ขาวแล้ว
อันนี้ก็
แต่มันสิฝันแม่ว่าหันไปว่าจากเว้ยเนาะยาย
เป็น ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ได้ ถ่ายทอดมาให้ลูกศิษย์ลูกหา นอนจนว่าฝันเพิ่นเว้ากัน
บ่หลับ หลับพอไปเพิ่น
นี่ครับบ่โม้หัวม่วนบ่มีหยังสิเว้านำหมู่เจ้าดอก บ่าวเลาะฮ้านก็สิคร้านเว้าจักหน่อยก็สิไปเว้ากับพระเด้บัด เว้ากับอั่นหมอลำแล้วก็สิเว้ากับพระหันมาทางพระทางซ้ายเตรียมกล้องจะส่องพระ ผู้ใดมาเล่นนำก็สิให้บูชาผู้ละองค์อยู่ดอกบ่แม่นให้แจกฟรีเด้ สิส่งค่าทางอยู่ผู้ละองค์ละองค์อยู่ ว่าแต่บูชานะครับพี่น้องแมวเอาละครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน มื้อหน้าจั่งพบพ้อกันใหม่ต่อไป สิพยายามไลฟ์ซุมื้อล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ค่อยมีเวลาดอก แต่ว่าสิพยายามนะครับ สิพยายามเฮ็ดให้มันได้อย่างต่ำก็ 2 มื้อต่อไลฟ์ 2 มื้อต่อครั้ง พี่น้องครับ มันเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวเอาโลด เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเด้อ ขอให้มีงานมีการหลายๆ ครับ โชคดีสู่ผู้สู่คน หมอร้องหมอลำก็มีงานหลายๆ ผู้ใดเหลืองานก็โยนมาหาหมู่ข่อยนำแหน่ <laughs> ผู้ใดมีงานหลายก็โยนมาให้บ่าวเลาะฮ้านกับหัวหน้าใหญ่นำแหน่เด้อ ผู้ใดงานเหลือก็ได้ พี่น้องป้องปายเฮา ศิลปินหมอร้องหมอลำ อย่าถิ่มอย่าป๋ากันครับ ครับผม ร่ำๆ รวยๆ พบกันใหม่ไลฟ์หน้าหรือว่า EP หน้าครับ สวัสดีครับ